สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ คนไทยเฮลั่นทั้งประเทศ ทักษิณ มาแล้วมอบ Covid Nudge ช่วยคนไทย ใครได้บ้างเช็กด่วน 28 กรกฎาคม นายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในปัจจุบันยังคงรุนแรง เพราะยังคงปรากฏภาพประชาชนนอนตายข้างถนน โรงพยาบาลหลักของรัฐประกาศปิดรับผู้ป่วยที่ไม่ได้นัดไว้ล่วงหน้า ประชาชนต้องรอคิวเพื่อตรวจหาเชื้อด้วย RT-PCR ซึ่งทำให้เกิดปัญหาคอขวดในการรับเข้ารักษาของประชาชน ซึ่งปัญหาที่สำคัญคือความต้องการใช้การตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR สูงเกินจำนวนเครื่องที่มี ทั้งนี้ ดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เคยเสนอให้รัฐบาลนำเทคโนโลยี Covid Nudge RT-PCR Test มาใช้ในการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมีงานวิจัยรับรองว่ามีความแม่นยำ 99.9% เทียบเท่ากับการตรวจแบบ RT-PCR สะดวกกว่า เพราะตรวจที่กระพุ้งแก้มขนาดเล็ก รู้ผลได้รวดเร็วภายใน 90 นาที เพราะไม่ต้องนำเชื้อเข้าห้องแลบ สามารถดำเนินการได้ที่ใดก็ได้ จึงกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้ใช้เพิ่มศักยภาพในการตรวจได้รวดเร็ว ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์การตรวจหาเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่สีแดง 13 จังหวัดเป็นอย่างมาก โดยขณะนี้ Covid Nudge อยู่ระหว่างขั้นตอนการขึ้นทะเบียนอุปกรณ์การตรวจโควิด-19 กับองค์การอาหารและยามาหลายเดือนแล้ว จึงอยากสอบถามอย.ว่าสามารถเร่งรัดดำเนินการขึ้นทะเบียนอุปกรณ์ Covid Nudge ได้เร็วขึ้นหรือไม่ เพื่อให้ประชาชนได้รับการตรวจหาได้อย่างรวดเร็วในครั้งเดียว ลดภาระการตรวจซ้ำ และแก้ปัญหาคอขวด ผู้ติดรอการตรวจ RT-PCR ในปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้นนายชนินทร์กล่าวว่าในรายการ Clubhouse เมื่อคืนที่ 27 กรกฎาคม 64 ดร.ทักษิณยืนยันว่าสถาบันการแพทย์ในไทยได้ทดสอบประสิทธิภาพมาตั้งแต่ปี 2564 แล้ว และผลเป็นที่น่าพอใจ ขณะที่ Covid Nudge ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนอย.ของสหรัฐ FDA แล้ว และใช้แพร่หลายในอังกฤษ รวมถึงประเทศอื่น แสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศมาแล้ว คนไทยจึงควรได้ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วย ผมเชื่อว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน รัฐบาล และฝ่ายราชการจะต้องขจัดทุกปัญหาอุปสรรค เพื่อให้ประเทศหลุดพ้นจากโควิด-19 ไปให้ได้ ถ้าพลเอกประยุทธ์ลดทิฐิลง จะช่วยแก้ไขการแพร่ได้มากกว่านี้ ฟังสิ่งที่ดร.ทักษิณเสนอทางออกให้กับประชาชนไว้บ้างนะครับ เห็นแก่ตัวเองให้น้อยลง ทำเพื่อประชาชนให้มากมายขึ้น นายชนินทร์กล่าวทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงหนึ่งของวงเสวนาในรายการ Care Talk Clubhouse ตอน Roadmap to New Normal วางเส้นทางสู่วิถีใหม่ที่ทักษิณได้เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการนั้น ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าของ Covid Nudge RT-PCR Test ที่จะเข้ามาบริจาคให้กับคนไทย ผ่านทางมูลนิธิไทยคม ระบุว่าขณะนี้รอการอนุมัติโดยอย.เพราะที่ตรวจ DNA Nudge เป็น PCR ถ้าอย.อนุมัติจะบริจาคผ่านมูลนิธิไทยคม และเครื่องนี้สามารถตรวจโควิด-19 พร้อมกันทีละ 40-50 คน ถ้าเจอก็มาตรวจ Verify อีกที ใช้เวลา 90 นาที ตรวจ On Spot ได้ ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล ตั้งศูนย์ตรวจที่โรงพยาบาล ไม่ใช่คุยโม้ ไม่ขิง แต่เรื่องจริง เวลาตรวจ PCR ทุกเครื่องจะมี Assay ของยี่ห้อนั้นๆ แต่เครื่องของ DNA Nudge มี Assay ของทุกเจ้า ดังนั้นโอกาสพลาดน้อยมาก โดยนายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีจากกลุ่มแคร์ได้กล่าวเสริมอีกว่า ทดสอบ 2 ที่โรงพยาบาลรามา และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ มีเครื่องของ DNA Nudge ประมาณ 10 เครื่อง ผลออกมาเป็นที่ประทับใจ นำไปใช้พิจารณาต่อได้พอสมควร ตอนนี้ผ่านจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปอยู่ที่อย.ถ้าผ่านเร็วก็จะช่วยได้เร็ว ตัวไม่ใหญ่ เป็นกระเป๋า หิ้วได้ จะทำการตรวจเชิงรุก มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ